สวัสดีครับกับผมนายณัฐปภัสร์ หีตช่วยเลขที่หกชั้นม ห้าทับสองวันนี้จะมาแก้ข้อสอบเคมีครับ ผมได้ข้อที่หนึ่งธาตุฟลูออรีนมีมวลอะตอมสัมพัทธ์ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ธาตุฟลูออรีนสองอะตอมมีมวลเท่าใด ผมหาด้วยสูตรมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ครับ มวลอะตอมสัมพัทธ์ผมแทนด้วย สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับมวลของธาตุ F หนึ่งอะตอมส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ครับ จะได้ มวลอะตอมของฟลูออรีน หนึ่งอะตอมจะได้เท่ากับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ครับ และ ธาตุฟลูออรีนสองอะตอมมีมวลเท่ากับ สอง คูณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบยกกำลังยี่สิบสี่ครับ จะได้เท่ากับ หกสิบสามจุดศูนย์แปด คูณ สิบยกกำลังยี่สิบสี่ครับ ดังนั้น ธาตุฟลูออรีน สองอะตอม มีมวลเท่ากับ หกจุดสามศูนย์แปด คูณ สิบยกกำลังลบยี่สิบสามครับ ต่อไปข้อเจ็ดครับ ในการเตรียมแมกนีเซียมออกไซด์ครั้งที่หนึ่งใช้โลหะแมกนีเซียม สี่จุดห้า กรัม เผา เผาไฟได้แมกนีเซียมออกไซด์ เจ็ดจุดห้า กรัม ครั้งที่สองใช้โลหะแมกนีเซียม หนึ่งจุดสองหนึ่ง กรัม เผาไปได้แมกนีเซียมออกไซด์ สองจุดศูนย์สอง กรัม ครั้งที่หนึ่ง ผมเอา แมกนีเซียมต่อ ออกซิเจนครับ แมกนีเซียม สี่จุดห้า กรัมครับ ต่อ ออกซิเจนคือ เจ็ดจุดห้า ลบ สี่จุดห้า ครับ ก็จะได้ สี่จุดห้า ส่วนสาม ต่อ สามส่วนสาม ครับ ครั้งที่สอง เอาแมกนีเซียมต่อออกซิเจนครับ แทนแมกนีเซียมด้วย หนึ่งจุดสองหนึ่ง ไม่ใช่ครับ หนึ่งจุด สองหนึ่งสอง ครับ ต่อ สองจุดศูนย์สอง ลบ หนึ่งจุดสองหนึ่งสอง ครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดสองหนึ่งสอง ส่วน ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด ต่อ ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด ส่วน ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด ก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง ครับ อัตราผมจะแทนด้วยอัตราส่วนโดยมวลเฉลี่ย แมกนีเซียมต่อออกซิเจน แมกนีเซียม หนึ่งจุดห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่ง ส่วน สิบหก ครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม ก็จะได้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ดังนั้น ก็จะตอบแมกนีเซียมออกไซด์ครับ แปด จงคำนวณเป็นร้อยละของธาตุแต่ละชนิดในแก๊สแอมโมเนีย หนึ่ง ร้อยละโดยมวลของธาตุเท่ากับมวลของธาตุส่วนด้วยมวลของสารประกอบคูณหนึ่งร้อย แทนมวลของธาตุคือ สิบสี่ มวลของสารประกอบคือ สิบเจ็ด คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดสิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ร้อยละโดยมวลของธาตุเท่ากับมวลของธาตุส่วนด้วยมวลของสารประกอบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สาม คือมวลของธาตุและ สิบเจ็ด คือมวลของสารประกอบคูณหนึ่งร้อยจะได้ สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่สิบสอง จงเติมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม เอ็น ในน้ำลงในตารางที่กำหนด มวลของตัวละลายเขาให้มาแล้วครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัม และเขาให้มวลของสารละลาย หนึ่ง หนึ่งพัน กรัมครับ เขาให้หาส่วนในล้านส่วน พี พี เอ็ม ครับ โดยใช้ผมจะใช้สูตร พี พี เอ็ม เท่ากับ M ตลล ส่วน M สลล คูณ สิบกำลังหกครับ จะแทน M ตลล คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ และจะแทน M สลล เท่ากับ หนึ่งพัน ครับ คูณด้วย สิบกำลังหก ก็จะได้ พี พี เอ็ม เท่ากับ หนึ่ง พี พี เอ็ม ครับ ข้อต่อไปหาส่วนในพันล้านส่วน พี พี บี ครับ ผมจะใช้สูตร พี พี บี เท่ากับ M ตลล ส่วน M สลล คูณ สิบ ยกกำลังเก้าครับ แทนด้วย M ตลล คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนด้วย M ตลล คือ หนึ่งพัน คูณ สิบ กำลังเก้า พี พี บี หนึ่งคูณสิบยกกำลังสาม พี พี บี หรือ หนึ่งพัน พี พี บี ครับ ขอบคุณครับ